บรรยากาศช่วงเช้ามาให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> มื้อแรกสิออกขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมื้อนี้ บรรยากาศวุ่นๆนี่มาให้เบิ่งตอนนี้ตอนเช้านี่แหละ กำลังหั่นมะระอยู่ อืมหั่นมะระพี่น้อง หั่นช่วงเช้า หั่นแล้วก็ไปแช่ มีหยังดอกตอนเช้านี่แหละกำลังเฮ็ดงานอยู่นี่ หม้อตอนเช้าตุนแล้วก็สิ <coughs> ตุนแล้วก็สิยกไปขึ้นรถพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวเดือดโบ๊ะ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 ตุนมื้อเช้า ภารกิจตอนเช้าก็มีนี่แหละ เตรียม นี่แหละพี่น้องมีแค่นี้แหละซอยการเฮ็ด มามันละ หั่นเสร็จ ก็เอาไปแช่ <coughs> เสียงบ่ค่อยดีเสียงแหบพี่น้องเอ้ย อาการยังบ่ <laughs> สู้ดีเท่าใด <laughs> โอ้ หยุดมาเป็นอาทิตย์แล้ว การบ่ค่อยดีเอาบรรยากาศตอนเช้าไปเบิ่งน้อยๆอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ละ ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง สวัสดีครับ